สวัสดีครับทุกคน คุณตัดสินใจแล้วว่าเริ่มเรียนภาษาเกาหลีใช่ไหมครับ ก็ดีนะครับ ผมคิดเองว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ค่อยยากจริงๆนะครับ แต่ว่ามันไวยากรณ์ภาษาเกาหลีหรือเขียนภาษาเกาหลีก็มันยากจริงๆ แต่ถ้าคุณตั้งใจเรียนก็มันจะได้พูดเก่งขึ้นเหมือนกับคนเกาหลีนะครับ สู้ๆ วันนี้ผมจะแนะนำห้าสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนเรียนภาษาเกาหลีนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบกับภาษาไทย ภาษาเกาหลีไม่มีสำเนียงในประโยคนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น เขาเข้ามาตอนเช้านะครับ ใช่ไหมครับ แต่ว่าในภาษาเกาหลี 그는 아침에 왔어요 มันพูดตรงๆเฉยๆ 그는 아침에 왔어요 ข้อสองนะครับ ถ้าคุณอยากพูดคำถามแค่ประโยคที่สุดก็ให้พูดขึ้นเท่านั้นเฉยๆนะครับ ตัวอย่างเช่น 밥 먹었어 อันนี้แปลว่ากินแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าอยากพูดคำถาม 밥 먹었어 밥 먹었어 แบบนี้มันแค่เฉยๆไม่ต้องบวกอะไรอื่นนะครับ มันแค่พูดให้ขึ้น ข้อสามนะครับ ข้อสามเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคนะครับ ในภาษาไทยผม อันนี้ประธานกินกริยา ข้าว อันนี้เป็นกรรม แต่ในภาษาเกาหลีคือ나는ประธาน อันนี้ก็เหมือนกันแต่밥을 감 먹었어 คืออันนี้กริยานะครับ ก็เลยประธานกรรมกริยานะครับ ก็เลยก็ต้องพูดก็มันสับสนนะครับ คือแล้วก็ที่อยู่ของคำศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงสวย คือผู้หญิงก็มาก่อน แล้วก็ที่หลังสวยใช่ไหมครับ แต่ว่าภาษาเกาหลี 예쁜 มาก่อน แล้วก็여자ที่หลังนะครับอร่อยก็อันนี้ก็สับสน อันนี้ก็มันที่อยู่ก็ต่างกันนะครับ ข้อสี่นะครับ ก็มีคำสุภาพก็มันเยอะมากเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น 먹다 กินใช่ไหมครับ 먹다 먹어요 먹습니다 식사하다 식사하시다 드세요 ทั้งหมดคือแปลว่ากินนะครับ แต่มันเป็นคำสุภาพนะครับ ทำไมคำสุภาพก็มันเยอะมาก ไม่ผมก็ไม่รู้แล้วข้อห้านะครับ คือในภาษาเกาหลีไม่ค่อยใช้คำคุณหรือเธอแล้วมึงมันแบบนี้นะครับ ภาษาเกาหลีก็มีคำศัพท์นี้ว่า당신 너 นะครับแต่ว่าถ้าใช้당신กับ 너มันฟังเหมือนว่าก็ไม่สุภาพตัวอย่างเช่น 당신 뭐 해? 너가 그랬잖아. มันแบบนี้ก็มันไม่ค่อยสุภาพนะครับก็เลยในภาษาเกาหลีก็ใช้오빠, 누나, 형, 언니 มันใช้บ่อยๆหรือโมโมชิ นะครับหรือถ้าเพื่อนกับมันแค่เรียกชื่อเฉยๆนะครับแล้วภาษาเกาหลีไม่มีเกี่ยวกับที่ใช้ผู้ชายเท่านั้นหรือผู้หญิงใช้เท่านั้นอันนี้ไม่มีนะครับในภาษาไทยผู้ชายเรียกตัวเองว่าผมผู้หญิงเรียกตัวเองว่าฉันใช่ไหมครับ แต่ว่าภาษาเกาหลีทั้งสองผู้ชายกับผู้หญิงก็เรียกตัวเองว่านางนะครับแล้วก็ไม่มีครับไม่มีค่าไม่มีนะครับจบแล้วนะครับ ถ้าคุณมีอะไรอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับภาษาเกาหลีลงในคอมเมนต์ได้นะครับ เรียนสู้ๆบ๊ายบาย.